สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตไม้เหมือนเดิมนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ ก็จะเป็นชายชลนะคะ รอบที่แล้วเนาะว่ากัดสีสวยแล้ว รอบนี้กัดสีสวยยิ่งกว่านะคะ ให้ดูนะคะ ป้ายนะคะ บางตัวป้าย แทบจะเต็มใบเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ รอบนี้นะคะชายชลรอบนี้ราคาจะอยู่ที่350 บาทนะคะ แต่ว่ารับประกันความสวยนะคะ รับประกันความสวยเลย ความป้ายน้องก็คือจึ้งมากนะคะ วันนี้มีจำนวนมาให้นะคะ มีจำนวนมาให้ประมาณสัก12กระถางนะคะ แต่ว่าถ้าหมดรอบนี้ก็หมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ ให้ดูนะคะ แต่ละต้นป้ายก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ บางใบก็ป้ายหาแบบนี้เลยนะคะแล้วดูหลอดใหม่นะคะ หลอดใหม่น้องนางนั้นแดงยิ่งกว่าใครนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อตัวนี้ นะคะ ก็จะมีพันดาวนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้นะ สีของน้องเริ่มมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่250 บาทนะคะ พันดาวเนาะ มีแค่2กระถางนะคะ มีแค่2กระถางเท่านั้นเอง พันดาวสวยๆนะคะ กัดสีแล้วนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะ ใครชอบก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสัจธรรมนะคะ สีชมพูแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาน้องจะอยู่ที่200 บาทนะคะ สัจธรรมนะคะ สวยๆเลย ชมพูเข้มนะคะ ชมพูเข้ม ไปต่อนะคะ ตัวนี้เลยหนุมานประสานกายลุ้นป้ายนะคะ ตัวนี้ หนุมานประสานกาย ราคาจะอยู่ที่250 บาทนะคะ250 บาทส่งให้ฟรีนะคะ หนุมานประสานกายนะคะ มีอยู่3กระถางนะคะ ใครที่โทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ตัวนี้บอกเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หนุมานประสานกายเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหนุมานหาวนะคะ หนุมานหาวมีอยู่1กระถางนะคะ ยังไม่กัดสีนะ ตัวนี้น้องยังไม่กัดสีนะคะ หนุมานหาวตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่250 บาทนะคะ ไซส์นี้นะคะ250 บาทเนาะ ต่อไปนะคะ ชายชลว่าสวยแล้ว อัปสรสวรรค์สวยยิ่งกว่านะคะ ป้ายทุกใบเลยนะคะ อัปสรสวรรค์รอบนี้ได้มาแค่2กระถางนะคะ ราคาจะอยู่ที่350 บาทนะคะ 350 บาท ป้ายสวยทั้งสองกระถางเลยนะคะ ใครที่ชอบสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพรหมพิมาน พรหมพิมานมีจำนวนให้นะคะ มีอยู่7กระถางนะคะ หมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ราคา350 บาทเช่นกันนะคะ พรหมพิมาน ป้ายสวยทุกกระถางเลยนะคะ ให้ดู เนี่ย ตัวนี้สวยมากนะคะ น้องนางสวยมากๆเลยนะคะ พรหมพิมานนะคะ สวยทุกกระถางนะคะ ไปต่อนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสิริพรนะคะ เป็นไม้หายากนิดนึงแหละ สิริพรนะคะ แผงมาจากชายชนนะคะ ตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่350 บาทเช่นกันนะคะ มีอยู่กระถางเดียวนะ ตัวนี้ใครที่โทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ สีแดงสวยมากๆเลย สิริพรเนาะ ไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะคะ สิริพรนานๆ ตั้งแต่ขายบอนสีมาเนี่ยเพิ่งเจอนะคะ เพิ่งเจอกระถางแรกเลยนะคะ สิริพรนะคะ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ชมพูทวีปนะคะ เห็นไหม สวยมากนะคะ ตัวนี้สวยมากจิ๋วแต่แจ๋วเลยนะคะ ป้ายแบบ ความป้ายก็คือจึ้งนะคะ ความป้ายคือจึ้งมาก มีอยู่3กระถางนะคะ ชมพูทวีป ราคา350 บาทเช่นกันนะคะ 350 บาท มีอยู่แค่3กระถางแค่นี้นะคะ ชมพูทวีป เนาะ ดูกระถางนี้นะคะ ป้ายสวยมาก นะคะ ใครที่ยังไม่มีเก็บนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ ราคาก็น่ารัก นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นรัศมีเงินเนาะ รัศมีเงิน นะคะ รัศมีเงินราคาจะอยู่ที่350 บาทเช่นกันนะคะ ป้ายสวยๆเลย ตัวนี้มีจำนวนอยู่แค่4กระถางเท่านั้นนะคะ หมดแล้วก็คือหมดนะ หมดแล้วหมดเลย ตัวนี้ป้ายสวยมาก ป้ายฮาร์ปมาเลยนะคะ 350 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะป้ายแบบกระจายกระจายนิดนึงนะคะ แต่สวยนะคะ บอกเลยสวยทุกกระถางเลยนะคะ รัศมีเงินเพิ่งได้มาขายรอบแรกเองนะคะ เพิ่งได้มาขายรอบแรกเอง แต่น้องนางสวยมากนะคะ น้องนางสวยจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นศิลา ศิลาหุ้มทอง ศิลาหน้าชมพูนะคะ จะบอกว่าบางกระถางนะคะ เขาก็จะมีแบบ ติดป้ายมา ติดป้ายชมพูมาแบบนี้เลยนะคะ เนาะ ติดมานิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่350 บาทนะคะ ตัวนี้350 บาทนะ ตัวที่ติดป้ายนะคะติดป้ายชมพู จริงๆก็จะมี จริงๆผ่ามาจากแม่เดียวกันหมดเลยนะคะ ผ่ามาจากแม่เดียวกันหมดเลย ก็จะมีแบบ ติดป้ายมานิดหน่อยนะคะ แทบจะทุกกระถางเลยนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะ ป้ายเหลืองๆมานะคะ สวยมากๆ 350 บาทนะคะ รอบนี้นะคะ ศิราหุ้มทองหน้าสวยๆนะคะ หน้าชมพูนม หน้าชมพูนมก็สวยนะคะ หน้าชมพูนมอยู่ที่300 บาทนะคะ 300 บาทเนาะ ใครที่ชอบแบบหน้าชมพูนมเย็นอะไรเงี้ย ตัวนี้สวยมาก สูงประมาณ 30 เซนเลยนะคะ กระถางนี้นะคะ ศิราหุ้มทอง นะคะ ผ่ามาจากแม่ป้ายนะ จะบอกว่าป้ายทุกกระถางแหละ แต่ว่าป้ายไม่เยอะเนาะ สวยมากๆนะคะ ให้ดู ทุกกระถางจริงๆนะคะ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ราคา 350 บาทนะคะ ศิลาเนาะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้สีเมืองราชเหลืออยู่1กระถาง ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ขายดีมากๆเลย มีแค่กระถางเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 250 บาทนะคะ สีเมืองราชนะคะ 250 บาทนะคะ ความสวยของน้องก็คือเป็นสีชมพูกระดูกดำนะคะ กระดูกดำเข้มๆนะคะ ตัดกับชมพูนะคะ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะคะ สีเมืองราช 250 บาทเท่านั้นเองจ้า ไปต่อนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นขุนแผนเนาะ ขุนแผนนะคะ น้องมีหน่อนะ น้องมีหน่อมาแล้ว2หน่อแบบนี้ นะคะ ส่วนต้นแม่นั้นสูงประมาณ 35 เซน นะคะ สูงประมาณ 35 เซนนะคะ ขุนแผนนะคะ มีอยู่กระถางเดียวนะคะ ใครที่ชอบไม้เก่านะคะ ตัวนี้แอนให้ราคา 200 บาทนะคะ 200 บาทส่งให้ฟรีนะคะ สวยมากๆนะคะ ขุนแผนนะคะ ต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็น ธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วหน้าชมพูสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้สูงประมาณ 20 เซน 25 เซนประมาณนี้นะคะ หน้าชมพู สวยมากตัวนี้นะคะ ให้ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ 350 บาทคือถูกมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ มีอยู่กระถางเดียวนะคะ เหลืออยู่1กระถางเนาะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ธาตุบางแก้วสวยๆนะคะ ต่อนะคะจะเป็น เศรษฐีหมื่นล้านป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ป้ายสวยจริงนะคะป้ายจึ้งมากนะคะตัวนี้นะคะให้ราคาอยู่ที่450 บาทนะคะ เศรษฐีหมื่นล้านนะคะใครอยากเป็นเศรษฐีนะคะต้อง F เลยนะคะ ใช่ไหม เกี่ยวไหมไม่รู้นะคะ แต่อยากเชียร์เพราะว่าสวยมาก คือด่างแบบ กระจุยกระจายอ่ะใบนี้นะคะ เศรษฐีหมื่นล้านนะคะมีอยู่แค่3กระถางนะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะไม่มีแล้วนะคะ เนาะราคานี้ไม่มีแล้วนะ ราคารอบหน้าอาจจะแพงกว่านี้นะคะเนาะ450 บาทนะคะใครที่ชอบก็ โทรมาสอบถามได้เลยจ้า ต่อไปนะคะตัวนี้ เพิ่งได้มาขายเลยเอวาดอร์ ชื่อก็แปลกแล้วอะ เพิ่งได้มาขายครั้งแรกนะคะสวยมากๆเลยคล้ายๆเสือพรานนะคะ น้องคล้ายๆเสือพรานแต่ว่าสีของน้องจะออกเป็นม่วงๆเนาะ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นสีที่ชัดเท่าไหร่ นะคะสีน้องก็จะประมาณนี้นะคะเอวาดอร์นะคะ เอวาดอร์มีอยู่5กระถางนะคะ ตัวนี้ปล่อยให้ราคา300 บาทนะคะความสูงก็จะอยู่ที่30 เซนนะคะ ความสูงของน้องอยู่ที่30 เซนนะสวยมากเลย เป็นไม้ตัวใหม่นะยังไม่เคยเห็นใครเอาออกมาขายเท่าไหร่นะคะตัวนี้เอวาดอร์นะคะใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ไปต่อนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นางรากสดแผงนะคะ2กระถางนี้เป็นงานที่หลุดจองมานะคะเนื่องจากลูกค้าประสบอุบัติเหตุเนาะก็เลย ขอไม่รับก่อนนะคะ เหลือ2กระถางสุดท้ายเนาะ สวยมากๆเลยนะคะให้ดูสิมันย้อนแสงอะเนาะ มันย้อนแสงก็คือสีจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะแต่บอกเลยว่าต้นจริงสีแจ่มและสวยมากนะคะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่250 บาทนะคะนางรากสดแผงนะคะผ่ามาจากต้นแม่ป้ายเนาะ เอาไปรุ้นป้ายกันนะคะตัวนี้เนาะ ราคา250 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ตะวันชิงภพ ตะวันชิงภพสวยๆนะคะ สีน้องจะเข้มกว่านี้ได้อีกนะคะใครที่ชอบสายเข้มๆสีเข้มๆสาย dark dark อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องตำเลยตัวนี้นะคะ ตะวันชิงภพมันให้ราคาอยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาทส่งให้ฟรีนะคะ สวยมาก มีเหลืออยู่แค่4กระถางเท่านั้นเองนะคะมีเหลืออยู่แค่4กระถางเท่านั้นเองนะตะวันชิงภพนะคะใครที่ชอบก็โทรมาสอบถามได้เลยจ้า ไปต่อนะคะ สามวัง สามวังกระถางสุดท้ายแล้วนะคะ กระถางสุดท้ายแล้ว ราคาให้อยู่ที่200บาทนะคะ สีแดงแบบนี้เลย จึ้งๆแบบนี้เลย สวยมากนะคะ สามวังนะคะ ใครที่ชอบก็ เอฟได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ สีสาครนะคะ สีสาครสวยๆเลยนะคะ เป็นไม้แบบ อธิบายไม่ถูกอะ่ะ มีอยู่ประมาณ3สีในต้นเดียว มีสีชมพู สีแดง สีเขียวนะคะ สวยมาก ฟอร์มก็คือดีมากนะคะ สีสาครตัวนี้ให้ราคาอยู่ที่250บาทนะคะ 250 ส่งให้ฟรีนะคะ สีสาครนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะ เหลืออยู่กระถางเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า รอบนี้ได้มาแค่2กระถางเท่านั้นเองนะคะ กัดสีแล้วสวยแล้วนะคะ ความใบของเขาก็จะมีความเงาเงา คือจึ้งมากนะคะ ตัวนี้ 150 บาทนะคะ 150 บาทเนาะ รวยล้นฟ้าสวยๆนะคะ กัดแดง สวยมากๆเลยนะคะ ไปเลี้ยงให้โตเป็นต้นแม่นะคะ จะรู้ว่าน้องนางนั้นสวยแค่ไหนนะคะ รวยล้นฟ้าเป็นไม้ที่ขายดีตลอดกาลนะคะ เนาะ150 บาทส่งฟรีจ้า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นม่วงมงคลเหลือ1กระถางนะคะ ม่วงมงคลนะคะ สีสวยมากนะคะ บอกเลยว่าในที่ถ่ายอาจจะสีอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าวันนี้แสงเยอะมากนะคะ หิวแสงแหละ นะคะ150 บาทนะคะ ม่วงมงคล150 บาทส่งฟรีจ้า นะคะ ต่อไปก็จะเป็นปีกินนารีนะคะ ปีกินนารีมีอยู่2กระถางนะคะ มีอยู่แค่2กระถางเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ให้ราคา150 บาทนะคะ 150 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ความสูงของน้องก็จะอยู่ที่ประมาณ30 เซนนะคะ 30 เซนเลยนะคะ ต้นใหญ่ต้นโตแข็งแรงมากนะคะ สวยมากด้วยนะคะ ปีกินนารี ให้ดู 150 บาทส่งฟรีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ รัตนรุ่งเรืองลุ้นป้ายนะคะ ตัวนี้ผ่ามาจากแม่ป้ายนะคะ แต่ตัวนี้น้องไม่ป้ายเนาะ จะออกเป็นสีแดงๆ สวยมากนะคะ ตัวนี้ น้องไม่ป้ายนะ แต่ก็มีความสวยนะคะ ตัวนี้ปล่อยให้ราคา200 บาทนะคะ 200 บาทส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ เหลืออยู่2กระถางนะคะ ใครที่ชอบก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นไก่เกษมทรัพย์นะคะเหลือ1กระถางแล้วนะคะ ไก่เกษมทรัพย์ น้องนางเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ สวยมาก ตัวนี้นะคะสูงประมาณ30เซนเลยนะคะ สูงประมาณ30เซนนะคะราคาจะอยู่ที่250บาทนะคะ250ส่งให้ฟรีนะคะไก่เกษมทรัพย์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐีกระถางนี้จะเป็นฟอร์มกอนะคะก็คือจะมีอยู่2ต้นในกระถางนะคะมีอยู่2ต้นในกระถางแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ราคาอยู่ที่250นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เหลือ1กระถางนะคะไก่เศรษฐีนะคะใครที่ชอบก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ250 บาทเท่านั้นเองนะคะ คือใครที่ได้ไปเปลี่ยนกระถางให้น้องได้เลยนะคะเพราะว่า ต้นน้องสูงมากเริ่มอยู่ในกระถาง4 นิ้วไม่ไหวนะคะ เนาะ ต่อไป ปลายฝนนะคะ ปลายฝนเหลืออยู่1กระถางนะคะจะออกเป็นชมพูชมพูแบบนี้นะคะ สวยมากๆเป็นอีกหนึ่งต้นที่สวยมากๆนะคะปลายฝนนะคะ ตัวนี้ให้ราคา180 บาทนะคะ180 บาทส่งให้ฟรีนะคะท่านใดที่ชอบหรือว่าสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เสน่หานะคะเสน่หา สูงประมาณ30เซนเหมือนกันนะคะกระถางนี้นะคะให้ราคา160 บาทพอนะคะเหลือกระถางเดียวนะคะ160 บาทส่งให้ฟรีเลยนะคะเสน่หานะคะใครที่ชอบแบบ ไม้แบบสีแปลกๆสีเปิบๆป้ายๆแบบนี้นะคะก็ โทรมาสั่งได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเห็นไหมเอวาดอร์สวยมากเลยนะคะ ให้ดูเอวาดอร์สวยและแปลก สวยและแปลกนะคะเอวาดอร์ ต่อไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้สีแดง สีแดงสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ให้ราคา180 บาทพอนะคะ180 บาทส่งให้ฟรีนะคะสวยมากๆเลยนะคะ สีแดงจึ้งมาก ให้ดูใบนี้ คือจึ้งไม่ไหวนะคะจึ้งไม่ไหวเลย ต่อไป ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นหลวงราชเสน่หานะคะหลวงราชเสน่หา มีเหลืออยู่2กระถางนะคะมีเหลืออยู่2กระถางเท่านั้นเองนะคะราคาอยู่ที่160บาทส่งให้ฟรีนะคะ160บาทส่งฟรีจ้า นะคะกัดสีสวยมากสีชมพู นะคะ หลวงราชเสน่หานะคะถ้าเขาโตเต็มฟอร์มนะคะจะบอกว่าเป็นไม้ที่สวยมากๆเลยนะคะกระดูกก็จะชัดกว่านี้นะคะสีก็จะเข้มกว่านี้นะคะ สวยมากๆต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรัตนมณีนะคะ สวยแหละนะคะ ตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ ให้ไปราคา160บาทแล้วกันค่ะรัตนมณีนะคะเหลือ1ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ขอบใบชมพูแบบนี้นะคะ160บาท ต่อนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้สีแดงนะคะ ลูกไม้สีแดงอีกหนึ่งกระถางนะคะตัวนี้ก็ให้ราคา160บาทนะคะ160บาทส่งให้ฟรีเลยจ้ะ ใครที่ชอบก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีบุรีรัมย์นะคะสีบุรีรัมย์เหลืออยู่2กระถางเหมือนกันนะคะ150บาทเท่านั้นเองนะคะสีบุรีรัมย์150ส่งให้ฟรีนะจ๊ะ โทรมาได้เลยนะคะ ต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้เปิดๆป้ายๆนะคะสวยดีนะคะก็จะมีเม็ดสีแดงๆแบบนี้นะคะ สวยจึ้งมาก120บาทส่งให้ฟรีนะคะตัวนี้เหลือ2กระถางนะคะเหลือ2กระถางเท่านั้นเอง เหลือแค่นี้หมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ ลูกไม้120บาทใครที่ชอบก็แคปรูปแล้วก็ส่งมาให้แอนดูได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นทุ่งนเรศวรนะคะทุ่งนเรศวร สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่250บาทนะคะ250บาทส่งให้ฟรีนะคะ สีเข้มๆนะคะตัวนี้จะเป็นสีแดงเลือดนกนะคะสวยมากๆเลย เนาะ ใครที่ชอบก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ต่อไปม้าเฉียว ม้าเฉียวเหลืออยู่1กระถางเหมือนกันนะคะม้าเฉียวกัดสีแล้วนะคะสวยมากนะคะ กัดสีแล้วแต่ว่ายังกัดมาไม่เต็มที่นะคะถ้ากัดมาเต็มที่คือสีก็จะแดงกว่านี้อีกนะคะ เนาะตัวนี้ให้ราคา150บาทนะคะ150บาทส่งให้ฟรีนะคะม้าเฉียว สวยมากสูงประมาณ35เซนอะ 35-40 เซนเลยนะคะตัวนี้เนาะ สูงมากเป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะตัวนี้ ต่อไปนะคะ ตับจังหวัดกระบี่นะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะแอนให้ราคา150 บาทเช่นกันนะคะ150 บาทส่งให้ฟรีจ้า ตับจังหวัดกระบี่นะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้มี ตับจังหวัดแล้ว อันนี้เป็นราศีพฤษภนะคะ ตัวนี้ให้ราคา200 บาทนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้กลางใบของน้องนะคะ จะกัดแดงกว่านี้ได้อีกนะคะ ถ้าน้องกัดสีมาเต็มก็คือสวยมากๆเลยนะคะ ราศีพฤษภนะคะ เห็นไหม เริ่มกัดแดงมาแล้ว เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นบอนกาบนะคะ เป็นบอนกาบเนาะ ราคา200 บาทเหลือ1กระถางนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตับจังหวัดนครพนม เหลือ1กระถางนะคะ ตัวนี้ให้พิเศษเลย ให้100 บาท 100 บาทส่งฟรีนะคะ เหลือ1กระถางเองนะคะ ใครที่ชอบใบกลมนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ100 บาท ต่อไป ลูกไม้ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้สีแดงเลือดนกนะคะ ใบเขาจะแข็งๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เลี้ยงในตู้ได้ เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ตัวนี้แอบติดป้ายมานิดนึงนะคะ แอบติดป้ายมานิดหน่อย ตัวนี้นะคะให้ราคา150 บาทนะคะ150 บาทส่งให้ฟรี มีอยู่2กระถางนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลดราคาจาก250นะคะ บอกเลย ลดจาก250เนาะ ตัวนี้ ต่อไปสุดท้ายแล้ว นะคะ ก็จะเป็นลูกไม้ สีแดงแบบนี้ นะคะ ตัวนี้ให้ราคา120 บาทนะคะ120 บาทส่งฟรีจ้า นะคะ สวยมากๆ วันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ ที่คอยมาอัปเดตให้เนาะ แต่ว่า รอบนี้ขอเชียร์ชายชลเลยแหละ สวยมากๆนะคะ ดูต้นนี้ ป้ายแบบจึ้งมากนะคะ นะคะ สุดท้ายนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมือใหม่ลุยสวนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ